ที่เขามีการจุดพลุนะครับโอ้โหบอกแล้วว่าสวยงามมากเลยครับนี่ครับที่ไอคอนสยามนะครับเนี่ยแล้วก็แม่แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเต็มไปด้วยเรือนะครับซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ที่อ่าที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่บริเวณไอคอนสยามก็จะมีเรือนี่ครับ โอ้โหพลุแบบสวยงามมากนะครับผมนะนี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในปีที่ผ่านมานะฮะผมนะฮะ โอ้โหนะครับ พลุยาวกันเลยนะเนี่ยก็จะมีเรือที่ประดับ สบายดีสวัสดีครับนะขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวงนะครับผมเอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมา reaction นะครับสถานที่ในการจัดเคาท์ดาวน์ที่ประเทศไทยนั่นก็คือไอคอนสยามนะครับผมนะว่าในตอนกลางคืนจะมีความงดงามสักเท่าไหร่แล้วก็ปีนี้จะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากแค่ไหนนะครับผมนะสำหรับไอคอนสยามในตัวผมเองก็เคยมีประสบการณ์ ได้ไปเห็นมากับตาแล้วนะครับผมนะฮะก็คือตอนช่วงที่ผมไปกรุงเทพก็มีโอกาสในการล่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไปที่วัดอรุณแล้วก็ได้เห็นแต่ว่าเป็นตอนกลางอ่ากลางวันนะครับผมไม่ใช่กลางคืนแต่นี่จะเป็นคลิปกลางคืนแล้วก็เราจะได้เห็นบรรยากาศ ว่าเขาจัดเคาท์ดาวน์ที่ไอคอนสยามจะเป็นอย่างไรแล้วก็ปีนี้พิเศษนะครับที่รู้มาก็คือจะมีน้องลิซ่านะครับก็เป็นไอดอลนะครับทั่วโลกกันเลยนะครับที่ได้ครับที่ได้ ยอมรับนะครับในความสามารถของน้องลิซ่าด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่มาจากประเทศไทยให้คนทั่วโลกได้รู้แล้วก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตที่พิเศษพิเศษนะครับก็ถือว่าปีนี้ลิซ่าก็จะสร้างความฮือฮาให้กับ บรรดานักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนนะครับชาวต่างชาติทั่วโลกนะครับที่มาเคาท์ดาวน์ที่กรุงเทพหรือที่ประเทศไทย สถานที่ก็คือที่ไอคอนสยามกันอย่างแน่นอนนะครับผมนะ แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะมาดูคลิปนี่ก็จะเป็นคลิปที่บางส่วนที่ผมได้นำเอามาจากในปีที่ผ่านมานะครับว่าบรรยากาศเคาท์ดาวน์ในปีที่ผ่านมานั้น เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมแล้วก็เราก็จะมาดูการอัปเดตเวทีนะครับว่าไอคอนสยามเขามีการจัดเวทีกันอย่างไรสำหรับปีนี้นะครับผมนะฮะสำหรับท่านใดที่แวะเข้ามาก็ฝาก กดติดตามผมด้วยนะครับหรือว่าต้องการอยากจะแลกเปลี่ยนก็ฝากคอมเมนต์หากว่าชอบฝากกดไลค์หรือต้องการอยากสนับสนุนผมก็ฝากกด Super Thanks ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับผมมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับคลิปแรกก็จะเป็นคลิปที่เขามีการจุดพลุนะครับโอ้โหบอกแล้วว่าสวยงามมากเลยครับนี่ครับที่ไอคอนสยามนะครับเนี่ยแล้วก็แม่แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเต็มไปด้วยเรือนะครับซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ที่อ่าที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่บริเวณไอคอนสยามก็จะมีเรือนี่ครับ โอ้โหพลุแบบสวยงามมากนะครับผมนะนี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในปีที่ผ่านมานะฮะผมนะฮะ โอ้โหนะครับ พลุยาวกันเลยนะเนี่ยก็จะมีเรือที่ประดับด้วยแสงสี ที่แม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โหนะครับขนาดนี้ปี ปี สองพัน ในช่วงการเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็อลังการอยู่พอสมควรนะครับ ที่ไอคอนสยามบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งที่ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ที่ไปประเทศไทยต้องไปให้ได้นะครับ เป็นแลนด์มาร์คแล้วก็เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ ที่กรุงเทพมหานครนี่ฮะก็เป็นมุมสูงนะครับที่เขาถ่ายกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณคนที่เก็บภาพ <laughs> นะครับผมนะให้เราได้ดูได้ดูอย่างเช่นอย่างเช่นผมก็เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยถ้าผมเนี่ยครับพลุนี่ผมคิดว่าน่าจะเยอะอยู่พอสมควรนะฮะก็น่าจะระดับถึงพันได้ไหมนะครับ ผมคิดว่านะครับเนี่ยก็งดงามกันเลยนะครับผมเนี่ยก็เป็นพลุที่จุดนะครับ ที่ไอคอนสยาม ในวันนี้ก็คงจะเต็มไปด้วยแสงสีของพลุที่สวยงามนะครับผมนะฮะนะครับแล้วก็ต่อไปนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับด้านหน้าของไอคอนสยามนะครับ นี่ก็จะเป็นมุมที่นักท่องเที่ยวนะครับ ในการถ่ายเราจะได้เห็นว่าที่ไอคอนสยามก็โหเต็มไปด้วยไฟนะครับ แล้วก็สวยงามมากนะครับเป็นสถานที่นักท่องเที่ยวไปนั่งนะครับรับประทานอาหารหรือว่าไปเดินถ่ายรูปนะครับ เราก็จะเห็นมีไอคอนสยามตัวหนังสือข้างบนด้วยนะครับเนี่ยนี่ก็จะเป็นนะครับนั่งเรือไฮไลท์ก็คือการนั่งเรือนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาเรือก็เป็นเรือที่แบบใช้ไฟสวยงามมากครับ มีหลากหลายสีนะครับ สีเหลือง สีชมพู สีฟ้าครับ มีหลากหลายสีเลยนะครับผมนะฮะนี่ครับ ต่อไปนี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับเขาจุดพลุกันนะฮะคนถ่ายน่าจะเป็นในปีที่ผ่านมานะครับ สวยงามนะใครที่อยู่ใครที่ได้อยู่บรรยากาศในช่วงปีที่ผ่านมาก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเนี่ยนะครับนี่ครับสุดจริงนะครับเนี่ยไอคอนสยามสุดยอดมากสวยงามมากนะครับผมนะสุดๆมากๆเลยนะครับ เนี่ยก็จะอาจจะเป็นเหมือนดูจะมีข้างบนข้างล่างเป็นพักๆลงมาแล้วก็ข้างล่างก็จะมีเป็นตรงหน้าเดออ่าเป็นแบบเหมือนกับมีสถานที่จัดงานที่กว้างมากๆเลยนะครับผมนะฮะเนี่ยครับนั่นก็จะเป็นคอนเสิร์ตด้วยนะไอคอนสยามก็เป็นได้ละเป็นได้หลายอย่างนะครับ ให้กับกรุงเทพในการจัดงานนะครับผมนะนี่ครับต่อมาก็นี่ครับก็จะอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวเขาถ่ายมุมตรงนี้นะไอคอนสยามผมคิดว่าน่าจะเป็นมุมตรงนี้แหละนะครับ ที่เขาได้มีการในการจัดงานกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับผมนะฮะนี่ครับไอคอนสยามนะครับผมสวยนะครับสวยสวยมากๆนะครับผมเนี่ยแพนกันดูกันเพลินเลยนะครับผมนี่นะครับ ใหญ่มากนะ ผมคิดว่าก็คงจะกว้างใหญ่พอสมควรนะสำหรับไอคอนสยาม ก็เราก็ได้ยินสำหรับผมก็ได้ยินแค่ชื่อนะครับไอคอนสยามสยามพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะ นี่ครับผมล่องเรือถ่ายภาพ มีพลุด้วยนะมีอ่าเป็นน้ำพุนะใช่ไหมครับเป็นน้ำพลุนะครับผม ที่เขาโชว์นะครับผมนะฮะ ก็มีหลากหลายช่วงอารมณ์นะครับให้เห็นถึงความงดงามนะครับสถานที่ของไอคอนสยามนะครับเอาละครับต่อมานี่ก็จะเป็นนะครับภาพบรรยากาศที่เขามีการเตรียมนะครับ เป็นเวทีแสดงคอนเสิร์ตนะครับเนี่ย ที่ไอคอนสยามก็เป็นคอนเสิร์ตของ ก็จะมีลิซ่านะครับเนี่ยลิซ่าก็จะมาแสดงคอนเสิร์ตอยู่เวทีนี้นะครับโอ้โหบอกแล้วว่ายิ่งใหญ่นอกจากลิซ่าก็มีหลากหลายศิลปินนะครับแต่ไฮไลท์สุดๆก็คงจะเป็นลิซ่านะครับผมนะก็จะมาแสดง การร้องเพลงนะครับการเต้นต่างๆนะครับเป็นเวทีนะครับจอ แอล อี ดี ด้วยนะครับผมนะฮะ งดงามนะครับอิจฉานะครับ <laughs> อิจฉาคนที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมได้ดู ได้เห็นการแสดงคอนเสิร์ตนะครับผมนะฮะก็ นี่ครับ มีการจุดพลุนะครับยาวถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรนะครับผมนะฮะ เนี่ยก็จะเป็นบริเวณต่างๆนะครับที่ไอคอนสยามนะครับจุดที่หนึ่งนะครับไอคอนสยามพาร์คชั้นที่สองที่ดูนะครับผมก็จะบอกแต่ละจุดให้เราได้เห็นด้วยนะครับคนที่ไปรีวิวนะครับผมเนี่ยชั้นที่เจ็ดเลยนะครับจุดที่สอง ชั้นที่เจ็ดนะครับก็จะมีสถานที่แล้วก็ นี่ฮะก็จะมีดูไลฟ์นะครับเขาบอกว่าวันที่สี่ถึง สามสิบเอ็ดด้วยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ จุดต่างๆนะครับผมนะฮะ โอ้โห คงจะอลังการน่าดูนะครับผมเนี่ยครับก็ ถือว่าเป็น บรรยากาศนะบรรยากาศในการเตรียมงานนะครับของการเคาน์ดาวน์ที่ประเทศไทยด้วยนะครับ ก็บอกว่าปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะ แต่สำหรับที่ประเทศลาวนะครับที่ประเทศลาวก็อัปเดตนิดหน่อยครับทุกท่านได้รับรู้กันนะครับที่ประเทศลาวก็ถือว่าตอนนี้ ก็จุด mark นะครับที่สำคัญของประเทศลาวก็จะอยู่ที่ประตูไซนะครับที่นครหลวงเวียงจันทร์ณปัจจุบันเขาก็มีการจัดเตรียมงานด้วยนะครับก็กะเตรียมงานกันแล้วนะครับมีนำช่วงที่ปีที่ผ่านมาก็มีการเคาน์ดาวน์อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการจะเป็นบรรยากาศนะครับมาเคาน์ดาวน์ที่ประเทศลาวก็ได้นะครับผมที่นครหลวงเวียงจันทร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ ปีใหม่ต่างๆนะครับก็ อยากทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นเคาน์ดาวน์ที่ไหนก็แล้วแต่ที่บ้านก็ได้หรือจะเป็นที่ ที่เรียกว่าเป็นที่ของมหาชนหลายๆคนก็ได้เช่นเดียวกันแต่สำหรับคนที่โสดก็ต้องทำใจนิดหน่อยนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบใจหลายๆเด้อนะทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของผมนะครับก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสบายดี สวัสดีครับ